ตลบฝุ่นตลบฝุ่น โอ้มันต้องอย่างนี้ดิ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อุทยานห้วยน้ำดังนะครับ
ก็มันก็จะเป็นกระบอกแบบนี้นะครับ กระบอกละ สามสิบห้า บาท
ฮะสวัสดีพบกับช่องตะลอนทริปไบเกอร์นะครับผมวันนี้ผมก็จะพาพี่ๆทุกคนนะครับไปออไป ไปจากนี่ก็ประมาณสามสิบกิโลนะครับผมต่อจาก อี พี ที่แล้วนะตอนนี้ผมก็อยู่จุดชมวิว สองตะวันนะฮะอยู่โซนบีลานลมหนาว อยู่ที่อุทยานห้วยน้ำดังนะครับผมตอนนี้ผมก็พยายามที่แบบว่าจะเซตของรถให้มันเรียบร้อยแล้วก็ เดินทางต่อนะครับผม โอเค ออกเดินทางกันต่อ สวัสดีครับไปแล้ว let's go ออกไป เย็นมากเพราะว่าเหมือนแบบมีอากาศชื้นเข้ามาเนี่ยเห็นไหม มีหมอกเข้ามา บ๊ายบายเฮิน นี่ กลับแล้วนะครับ ดอกพญาเสือโคร่ง โอ้อากาศเย็นมันเป็นแบบหมอก <laughs> หมอกเกือบไม่ให้เห็น เนี่ยฮะอุทยานห้วยน้ำดัง อ่า อุทยานไอ้กิ่งกิ่งลมก็ไปดูตรงนี้ได้เออดอยจุดชมวิวกิ่งลมพูดผิด ลองไปดูได้ อืมอืมอืมใช้กำลังเยอะ อุทยาน ห้วยน้ำดังนะฮะเราต้องเลี้ยว ขวา อุทยานห้วยน้ำดังนะอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง ปั๊มแล้วไปไปกันต่อ Let's go อปลายนะฮะ อีกประมาณยี่สิบโล แต่ว่ามันก็ขึ้นเขาก็ใช้เวลานิดนึง มันไม่ใช่ทางตรง อาจจะมีรถ อ่า ชะลออะไรประมาณนี้ เพราะว่าก็ภูมิประเทศ เพราะว่ามันเป็นทางลงชันแล้วก็ขึ้นเขาด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่บนเขานะฮะ เออ สวยมาก ผมอยู่ในเขตแม่ฮ่องสอนนะครับผมต้องชะลอนิดนึง รถ รถต้องใช้จังหวะในการควบคุม เนี่ยฮะผมกำลังทางลง มันอะบอกเลย มัน เหมือนแบบทางลงทางชันยาวสามเมตรสามกิโล ใช้เกียร์ต่ำ แล้วก็เนี่ยฮะมาดูเส้นทาง เกียร์ต่ำ ก็ไปอีกสิบแปดกิโล โค้งอันตรายนะ ใช้ความเร็วดีๆ ชอบอ่ะ เย็นดี ทางชัน ผ่านเส้นทางสะพานประวัติศาสตร์มาแล้วนะ เออ เดี๋ยวไปหาที่ปั๊มเติมน้ำมัน โอเค ไปกันต่อ โอ้ เมืองปายก็ สวยดีนะ มันอารมณ์เหมือนคล้ายๆเชียงคานอะ แต่ฝรั่งก็เยอะ ตอนเย็นน่าจะอากาศดี ไปเลิฟบ้านชนเผ่า โอเค เนี่ย รีสอร์ทที่พวกพี่ๆเขาจองไว้ให้ โอเค เดี๋ยว ตอนนี้ผมก็จะไปเอารถไปจอดจุดลานกางเต็นท์นะเฮ้ยตื่นเต้นวะไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนชอบชอบ รู้สึกแบบมันเป็นกันเองดีอ่ะ เออ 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 โอเค โอ้เพิ่งล้างรถมา จอดไหน โอเค ดีไหม ดีอ่ะ จอดนี่ก็ได้ โอเค ไปกันต่อ ผมก็เอาของวางไว้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับผม แล้วเราก็จะออกไปหาคาเฟ่พิปุริ โอเค ไปเลยโอเค ไปกันต่อ ข้างหน้าเหมือนมีถนนคนเดิน เนี่ย งานถนนคนเดิน ออกไป เดี๋ยวเราออกมาเดินเล่นดูอืม บ้านปลายอืม มันเป็นเมืองเล็กๆนะ แต่ฝรั่งเยอะมากอืม ว่าจะมาคาเฟ่บ้านพี่ปุริ ปิดนะครับ เมื่อกี้ปิดปิด เดี๋ยวมาขับรถเล่น บรรยากาศดีนะ มาหาพี่ปุริแล้วพี่ปุริไม่อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าพี่จะไปไหน ไปที่ไหนต่อ นี่ครับผมผมอยู่ลานกลางเต็นท์ออไปครับนี่ก็คือพี่จีนะครับผม <laughs> นี่หมดแรง นี่ก็คือน้องบอมครับเดี๋ยวก็เอาเอาเต็นท์มากางครับผมผมได้เอาเต็นท์มากางอยู่ตรงนี้นะครับผมโอเคผมกางเต็นท์เลยนะครับ เมื่อกี้เล่นรถบังคับสนุกมาก บอกเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวเราก็ เดินไปสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะ ไป ไป เดินถนนคนเดิน โอเคเดี๋ยวขอนั่งเล่นสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ตรงอ่า อะไรนะ เลิฟออปาย นะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะ ไป เดินถนนคนเดินต่อเดี๋ยวไปหาอะไรกินตอนกลางคืนเพราะว่า ตอนกลางคืนมันจะมีของขายเยอะมากเดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้ดู ตอนนี้ผมก็นั่งเสพบรรยากาศอยู่นะครับผม นี่ เสพบรรยากาศนั่งอยู่ริมธาร นะ ไปอากาศเย็นมาสองคืนแล้วเดี๋ยวขอติดริมธารบ้าง นี่นะ อากาศดีมากนะ โอเค แล้วเจอกันตอนกลางคืน โอเคตอนนี้ก็เดินมา เที่ยวต่อเที่ยวตลาด ถนนคนเดินของออำเภอปายนะครับผมจังหวัดแม่ฮ่องสอน นี่บรรยากาศฟิล ตับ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  นี่นะผมซื้อน้ำกระเจี๊ยบแล้วหนึ่ง โอเค ได้แล้วน้ำกระเจี๊ยบแล้วเดินไปต่อ ตลาดคนเดินของ อำเภอปายนะครับ ก็
ต้องบอก
ก็จะมีส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาติ ซะส่วนใหญ่ อันนี้ลูกหม่อนนะผมได้มากินตอนเด็ก
เป็นไงบ้างครับ
ๆอร่อย
อ่า
คล้ายๆองุ่น
คล้ายๆองุ่น
อืมกินไหม
เอาเลยครับตอนแรกผมเห็นผมนึกว่ามันเป็นอะไรนะสตรอเบอรี่มินิ
นะ เออ นี่นะผมไม่ได้กินนานละ เมื่อไหร่เจอ มาเที่ยวครั้งนี้ก็ประทับใจฮะ ไม่ได้เดินแบบชิวๆแบบนี้นานละบอม confirm ว่าอร่อยใช่ไหม
ผมกินมาสองปีอันนี้ปีที่สามแล้วที่มากิน
อ๋อมันเป็นชาอย่างนี้เหรอ
ก็เป็นแล้วแต่เราจะเลือกว่าเราจะกินน้ำอะไรแต่ว่า signature เขาคือกระบอก ที่เราจะเอาไปใช้ไอเนี่ยเราเลือกเอง
อ๋ออ๋อเป็นน้ำแบบมะลิมิ้นท์อะไรเงี้ยเนาะเป็นชาเก๊กฮวยเงี้ยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับน้ำทั่วไปมันเป็นน้ำพวกน้ำผลไม้ทั่วไปแต่ว่ากระบอกที่เราจะเอาไปใส่น้ำเนี่ยเราเลือกเอง
เออ เออโอเค
เราเลือกหยิบเราหยิบ
โอเคเดี๋ยวให้น้องสั่งมาเดี๋ยวลองชิมดู
อ่าลองดู ลองดู อันนี้ก็จะเป็นชาก็จะมีน้ำเป็นน้ำผลไม้ต่างๆมากมายก็มันก็จะเป็นกระบอกแบบนี้นะครับกระบอกละสามสิบห้าบาท
อือฮึ
แล้วก็ถ้าเราจะกลับมาเติมเราจะเสียเพิ่มอีกสิบห้าบาท
อือฮึ
เติมได้เรื่อยๆก็เป็นสิบห้าบาทมาเติมอีกก็สิบห้าบาท
อืมโอเคไหนลองสักดิดิเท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 
อ่าอย่างเงี้ย อะไร อ่าลองชิม
โอเคพอแล้วพอแล้ว โอเคนี่นะน้องเอามาให้ชิมแล้วชิมก่อนอันนี้ชาอะไรชามะนาว
จำนำ
ใช่
ใช่ใช่จะมีแบบรสชาติแบบเป็นชาแต่ว่ามันจะไม่เปรี้ยวโดด
อืมใช่ โอเคเดี๋ยวเดินต่อกินข้าวเดี๋ยวเดิน ร้านปฐมหนึ่ง ร้านน่ารักเลย นี่คือตลาดของอำเภออปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
คุณเดินคุณโดนยึดอาณานิคม
เออ นะเดินไปเรื่อยๆก็จะไป บรรจบ อ่ะสวัสดีตอนเช้าครับตอนนี้ผมก็อยู่ตรงที่ หยุนไหลนะฮะ เมืองแห่งทะเลหมอกของ เอ่อ อำเภอปายแม่ฮ่องสอน
อ่าตอนนี้เราก็อยู่ที่อ่าจุดชมทะเลหมอกหยุนไหลนะครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของอำเภอปาย
อืม
นะครับ ก็วิวทะเลหมอกก็จะตามที่ทุกท่านเห็นเลย ตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว สวยงามสุดยอด
อืม
นะครับ สดชื่นนะครับ
อืม โอเค เดี๋ยวเราก็จะออกไปกับที่ลานกางเต็นท์แล้วก็เก็บของแล้วเดินทางกลับครับ อ่ะ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็เก็บเต็นท์แล้วนะ กำลังจะกลับ คลิปนี้ผมใช้เวลาในการเดินทางมาจากห้วยน้ำดังมาที่เลิฟปายรีสอร์ทใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมง เพราะว่ามันห่างจากห้วยน้ำดังมาถึงนี่ก็ประมาณสามสิบโล แล้วทีนี้ค่าใช้จ่ายก็ที่นี่ก็ลานละสองร้อยนะครับผม แล้วก็
ทะเลหมอกหยุนไหล
เออ ทะเลหมอกหยุนไหลค่าเข้าของคาเฟ่ก็ยี่สิบบาทนะครับผม สามารถบินโดรนได้นะ ถ้าใครจะไปนะครับผม ค่าใช้จ่ายก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปด้วย คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วก็ขอลาไปก่อน คลิปนี้สวัสดีจอดรอพี่จีก่อน ไอ้ความร้อนแกขึ้น ตอนนี้พี่การอยู่กับพี่จี
อ๋อไม่ตอนขี่มา
อ๋อ
จอดแล้วแกให้ผมกับพี่จีอะนำไปก่อนเลย
เออ
จอดแบบจอดเลยอะจอดลงจากรถเลยอะไม่ทำอะไร
ความร้อนขึ้น นอนรอแล้ว อากาศเย็นจัด <laughs> ชิวๆครับ ชิวๆ